การสนับสนุนในการซ่อมแซมมาในครั้งนั้น ซึ่ง พอมา ประมาณ10 กว่าปีแล้วค่ะ พอมาปีนี้ถนนได้รับ การเสียหายเนื่องจากว่าน้ำกัดเซาะจากบนเขาลงมานะคะแล้วก็ข้ามถนนลงมาทำให้เวิ้งทางโค้งตรงนี้ได้รับ ในการกัดเซาะพังทลาย แล้วก็ประชาชนในการสัญจรก็ไม่สะดวก เกิดความปลอดภัย ตอนแรกเราจะ ดำเนินการในการซ่อมแซมงบประมาณของเทศบาลตำบลช่อแฮเนื่องจากว่า หน่วยงานที่เกี่ยวข้องถนนเส้นนี้เป็นการดูแลของกรมป่าไม้ ซึ่งเป็นของอุทยาน ลำน้ำน่านนะคะ ในการขออนุญาตจะต้องผ่านขั้นตอน ใช้เวลานานนะคะ กว่าที่จะได้รับการ ซ่อมแซมในครั้งนี้ ก็ไปขอปรึกษาทางวัดพระธาตุเจ้าแฮ เนื่องจากท่านเจ้าคุณมีโครงการเกี่ยวกับ โครงการสงเคราะห์ศาสนา
สาธารณสงเคราะห์
สาธารณสงเคราะห์
เป็นการทำงานเชิงภาคีเครือข่ายร่วมกัน
ค่ะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางไฟฟ้าน้ำประปาฌาปนสถานเหล่านี้เป็นการทำงานร่วมกันได้หมดเลย
ค่ะ ค่ะ เพื่อให้งานตรงนี้มันบรรลุวัตถุประสงค์ แล้วก็เป็นการสงเคราะห์ให้ประชาชนได้รับความปลอดภัย ก็ได้รับการสนับสนุนในครั้งนี้ ซึ่งวันนี้เป็นวันฤกษ์งามยามดีที่ท่านเจ้าคุณบอกท่าน จะมาดำเนินการซ่อมแซมในครั้งนี้ให้ แล้วก็ได้รับการร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือ มี ทางอุทยานเจ้าของพื้นที่เป็น
เจ้าของพื้นที่ เจ้าของพื้นที่สำคัญที่สุดวันนี้หมายความว่าเรามาเข้าพื้นที่ตรงนี้ได้ถ้าทางป่าไม้ทางต้นน้ำไม่อนุญาตเราก็ทำไม่ได้ใช่ไหมท่านนายก
ค่ะ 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 ค่ะค่ะด้วยความที่ต้องมีส่วนร่วมระหว่างหน่วยงานภาครัฐด้วยกันค่ะ
เจริญพร
ตรงนี้ค่ะ
ถ้างั้นขอฟังความคิดเห็นทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้ต้นน้ำก่อน
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ